ช่างเถอะคนงามขอปล่อยตามวาสนา ที่ไม่มีปริญญา ควันตาละมองหน้าทำเมิน
ต้องนักร้องต้นฉบับเท่านั้นค่ะที่ร้องเพลงนี้เข้าถึงอารมณ์ที่สุดม่วนมันจนเป็นลายเซ็นนะคะสร้างชื่อให้กับชายธง ทรงพลกับเพลงปูไข่ไก่หลงค่ะนี่เป็นภาพแห่งความสุขที่บันทึกไว้ในรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนเมื่อ2 ปีก่อนเพลงดังที่ร้องกันได้ทั่วบ้านทั่วเมืองยังได้รับรางวัลกึ่งศตวรรษลูกทุ่งไทยพ.ศ. 2534 ค่ะผลงานปลายปากกาของครูฉลองผู้สว่างนอกจากนี้ชายธงยังมีเพลงดังอีกทั้งผู้หญิงหน้าเงินและหน้าไม่ทันสมัยซึ่งในอดีตค่ะยังชอบร้องร่องเสียงชายเมืองสิงห์ถึงขนาดนำเพลงจ้ำม่ำไปประกวดรายการดังต่อหน้าคณะกรรมการแถวหน้าค่ะทั้งครูมงคลอมตยกุลครูสง่าอารัมพีและครูพยงมุกดาเซอร์ไพรส์มากเมื่อนักร้องชายหน้าใหม่คว้ารางวัลชนะเลิศไปครองนะคะจนกลายเป็นนักร้องเงาเสียงของชายเมืองสิงห์ก่อนที่เขาจะมีเพลงดังเป็นของตัวเองค่ะ ซึ่งช่วงที่โด่งดังยังได้เปลี่ยนชื่อจากธงเทวราชเป็นชายธง ทรงพลและเดินสายขึ้นเหนือลงใต้ไปกับจิรพันธ์วีรพงศ์อยู่หลายปีนะคะ ส่วนเรื่องสุขภาพมีข่าวให้แฟนๆเป็นห่วงหลายครั้งแล้วค่ะทั้งอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกันเมื่อ 4 ปีก่อนทำให้ต้องเย็บเท้าขวาถึง 38 เข็มรวมทั้งมือขวานิ้วนางนิ้วก้อยที่มือแตกละเอียดรวมไปถึงยังเคยผ่าตัดรักษาตับแข็งถึง 3 รอบเพราะว่าเคยติดสุราค่ะและยังเคยมีอาการเส้นเลือดในสมองตีบด้วยเรียกได้ว่าเป็นแมวหลายชีวิตนะคะแต่ล่าสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ 13 กุมภาพันธ์ 2568 นักร้องดังใช้ชีวิตประจำวันตามปกติคือออกไปปั่นจักรยานออกกำลังกายค่ะแต่โดนรถจักรยานยนต์พุ่งเข้าชนอย่างแรงจนเสียชีวิต โดยทางครอบครัวเสียใจมากกับการจากไปอย่างกระทันหันมีพิธีรดน้ำศพในช่วงเย็นวันนี้ค่ะที่วัดยั่วจังหวัดสิงห์บุรีและสวดพระอภิธรรมเป็นเวลา 5 คืนแล้วจึงทำพิธีฌาปนกิจในวันที่ 18 กุมภาพันธ์ 2568 เวลา 16 นาฬิกานะคะ โดยทางศูนย์สื่อศิลปวัฒนธรรม ThaiPBS ขอร่วมไว้อาลัยกับการจากไปของดาวลูกทุ่งอีกดวงซึ่งหากใครค่ะคิดถึงเสียงร้องที่เป็นเอกลักษณ์ของชายธง ทรงพลสามารถเข้าไปชมย้อนหลังได้ในรายการสารพันลั่นทุ่งบางเขนกดไปทาง YouTube ได้เลยนะคะ